สวัสดีครับทุกผู้ชมครับ วันนี้เรามาพูดถึงการใช้ชีวิตของวัยรุ่นนะครับผม ปัจจุบันนี้วัยรุ่นทุกคนมักจะใช้โทรศัพท์เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการทำกิจกรรมหลากหลายอย่างเลยนะครับ เช่นเล่นเกมบ้างศึกษาหาความรู้บ้างอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็ใช้เป็นประกอบอาชีพทางออนไลน์นะครับผม ซึ่ง อันนั้นก็สามารถทำได้นะครับผมแต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองว่าจะใช้ยังไงให้เหมาะสมจะเล่นยังไงให้เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะเล่นจริงๆ ก็ต้องเล่นเวลาให้เหมาะสม แล้วก็หันมาเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆ เหมือนอย่างผมทำของเล่น เกี่ยวกับทำจาก puzzle board แล้วก็มาเล่นเองอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็พูดเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าจะช่วยให้สายตาของเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการพักสายตาที่ดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น เล่น เล่นให้สุดและไปหยุดในตอนที่น้องพีอยากจะหยุดนะครับ